สวัสดีค่ะมีผมนัชชาค่ะ วันนี้เรามาเล่นเกม SAKURASchoolSimulator นั่นเองค่ะ ทุกคนคิดว่าเราก็เป็นใคร แต่เราพาไปดูนะคะ เราก็เป็นคนนี้นะคะ คนนี้เลย อุ้ยผมสีไม่เหมือนกันเลยอ่ะ เราตัวใหญ่กว่าเหรอ หรือว่าอะไรหน้าก็ไม่เหมือนกันด้วยนะประเด็นไม่ได้ปรับหน้า เขากระเป๋าผู้ชาย อุ้ยโน่ ผมสีมันจะเหมือนกันขนาดไหน เหมือนหรือยัง จะไม่เหมือน เอาสีม่วงแล้วกัน มันก็ไม่ใช่ เอาสีนี้ไปก่อนแล้วกัน โอเคที่นั่นเราอยู่นี่ แต่เขาเอากระเป๋าผู้ชาย เรากลับบ้านก่อน กลับบ้านตัวเองแหละ ทิ้งกระเป๋าไว้นี่แหละ ไปเอากระเป๋าผู้ชาย ด่วน เพราะว่าเขาใช้กระเป๋าผู้ชายไง เฮ้ย นี่จิกเงินของบอยมา สีนี้เลย ไปที่ นี่เลย นะคะ ผมมันน่าจะเหมือนแล้วนะนักว่าแต่ทำไมในดูแล้วมันไม่เหมือนเลย ปรับสีผมไปยังไงอ่ะ ช่างเถอะเอากระเป๋าไปเก็บและ ไป ทำอะไรก็ได้ ถ้าวันเราไม่มีอะไรทำ เราต้องหาอะไรทำสิ เขาอะหัวสีฟ้าละ เราก็ต้อง ใช้รถสีฟ้า รถสีฟ้าที่เราจะใช้ นั่นก็คือ รถบอยหรือว่าทุกคนจะให้รถคันไหน จำจีมะเขือ เอามอเตอร์ไซค์ก็ได้อะเขาจะเป็นแบบว่าแบบ แบดก็ต้องใช้ ไม่ใช้รถนะคะใช้มอเตอร์ไซค์ ผู้หญิงเกรียน ได้กลับมาแล้วโอ้ยเฉียดมากเฮือก เอ้ยเนาะเราจะขับไปไหนดี ไปหาก่อนนะ งั้นอ๋อไปที่สระน้ำสระเดิมเลยครับสระน้ำ คือไปว่าสระน้ำไม่ได้อยู่ตรงนี้
มีอะไรที่ไหน
สระน้ำอยู่ตรงนู้น โอเค ไปเลย ย่าถึงเอ้ย เข้าไปทำไม รถมันก็พังสิ โอ้ยน้องรถบอยพัง เราทำรถบอยพังนะ ทำไงดี ไม่เป็นไร แบบ นะคะ ไม่สามารถสู้อะไรเราได้หรอก เพราะว่าเรามีตัวช่วย ตัวช่วยนั้นก็คือ มอเตอร์ไซค์นะคะ มอเตอร์ไซค์เหมือนเดิม แต่มันจะมีอีกคันหนึ่งที่มันมีกระสุน แต่รถคันนั้นมันไม่มีนะทุกคน เลี้ยวไปทางนั้นเลย ตรงนั้นเลยทุกคน แค่ไปตรงนั้นเลย อีก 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 ไปอีก นี่ไงเราก็จะเจอมอเตอร์ไซค์สีแดง แต่เราต้องเปลี่ยนให้มันเป็นสีน้ำเงิน นะคะ หาร้านก่อน แถวๆนี้น่าจะมีร้านย่า ขับมันเหมือนบอยไหมล่ะ เฮ้ย ใหญ่ ใหญ่ข้างหน้าเลยไหมเนี่ย โอเค ถึงเวลาเปลี่ยนสีรถ มันก็เข้มเกิน พอดี พอดีสุดละ ไปที่สวนสระน้ำกันเลย ถึงแล้วเราก็ต้องเตือนตัวเองไว้นะคะ อย่าเร่งเหมือนรถคันนั้น เพราะว่ามันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ โอ้โห โอ้ ตอนนี้ ผู้หญิงแบบแบด ดีนะที่ออกจากรถทัน เกือบโดนสระน้ำแล้วไหมล่ะ ตอนนี้เราจะลองชนไปตรงนู้นเถอะ ชัวร์ไป โอ้ยเนาะ เฮ้ย จ้า เฮ้ย จะเข้าสระน้ำแล้ว อะไรอ่ะ โห กระเด็นไปตรงนู้นเลยเหรอ เราจะชนอีกนะคะ ลองชนอีก โอ้ย ชนไม่โดน ไว้ ไว้ตายเลยครับ สับปะขับเล็บปะโป ยากอยู่เนี่ย การขับ ย่า โอ้ย ไว้ตายแล้วครับ สับปะขับเล็บปะโป ทำยังไงดีก็ เด็กเรียนต้องโดนอะไรนะจืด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 ซิกระสุนมันเป็นยังไง กระสุนเป็นสีแดงเอาขาวๆว้าย ว้าย ตัวแค่นิดเดียวไม่เป็นไรหรอก เพราะว่า มันไม่ได้สะทกสะเทือนอะไรสักอย่าง เราต้องรีบไปหารถสีน้ำเงินนะคะ เพราะว่าเขาอยู่แก๊งเรา เพราะ หัวฟ้าต้องอยู่กับใครหรอ เขาไปนู่นแล้วเขาไปแล้ว เราไปนู่นแล้วเราไปนู่นแล้ว มาสิครับสวัสดีครับ เป็นไงบ้าง โอ้ยฉันติดแงก เฮ้ย เจอ กลับโรงเรียนดีกว่า ขึ้นไปสิครับ ทำไม ผมเกลียนนะครับคนมันเกลียนโอ้ย เพราะว่า ฉันไม่อยากวิ่งเข้าไปฉันอยากขับรถเข้าไปมากกว่า <laughs> นะคะ แน่มาตอนที่ครูสอบพอดี เราหาที่จอดรถกันนะคะ ไม่ให้บังคนอื่น อ่าฮะ อย่างนี้สิถึงจะได้ ไปนั่งเรียน เฮ้ยมานั่งเรียนแล้ว ดูสิตาของเขาเป็นสีอะไร เราเห็นไปแล้ว สีออกเหมือนเราไหม น้ำเงินอันนี้ก็น้ำเงินนะไม่น้ำเงินตรงไหนบอกได้ เฮ้ย อยากขับรถออกไปอีกอ่ะ ไปกันนะ เฮ้ยผอ.ไม่ว่าหรอกเพราะว่าผอ.เดินแค่รอบโรงเรียนตอนนี้กี่โมง9 นาทีไม่ใช่โมงนะคะ เราผู้เพจต้องขออภัยด้วยนะคะ เฮ้ยหลังคาเป็นสีน้ำเงินน่ะ อะไรที่มันไม่น้ำเงินไม่ได้เลยนะเนี่ยเรา ออก ตำรวจเป็นสีอะไร เสื้อเป็นสีนี้หรอ หรือว่าฉันต้องใส่เสื้อสีนี้ ไม่ได้เราก๊อปมาแล้ว เขาใส่ชุดนักเรียนเขาไม่ได้ใส่ชุดตำรวจ เราลองทำให้เขาใส่ชุดตำรวจดีไหม ไม่ดีกว่า แจ๊ดแจ๊ด เฮ้ยรีบตามไปเลย ลองไปชนสิ อู้ว้าย ได้เราไม่มีอะไรทำมาทำอะไรตรงนี้เดี๋ยวช่วยนะคะ นี่ไม่ใช่ช่วยนะคะ อันนี้ ให้เขาออกจากที่เกิดเหตุ เราจะให้เขาออกจากที่เกิดเหตุ ออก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 สิออก ทำไมเขาไม่ออกอ่ะเขาไม่ยอมออก โอ้ย เขาก็ยังจะแบบว่าอันนี้อยู่ใช่ไหม โอเคปิดคลิปกันดีกว่าสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย10 นาทีไปก่อนนะคะ จัดจัดจัด เราให้11 นาทีดูเราให้11 นาทีดู โอเค11 นาทีแล้ว